พรุ่งนี้เนี่ยมันขันเมื่อไหร่เนี่ย ค่อย ตื่นแล้วกันนะครับ ลมแรงไม่แรงก็ดูเปลวไฟ 20 องศา โอ้โห ถึงสักที สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมจอมยุทธนะครับแล้วก็นี่เลยมากับ
สวัสดีครับผมพนมกร
ครับผมวันนี้ผมกับพนมกรนะครับก็มากัน2คนเลยตรงที่เก่านี่นะครับคือที่ไหน
ที่
ห้างสามชั้น
ห้างสามช้างเนี่ย
ห้าง
ห้างสามช้าง
สามชั้นนะครับ <laughs> ห้างสามชั้นคือตรงนี้พวกผมสร้างทีหลังนะครับแล้วส่วนด้านนี้เนี่ยพวกผมสร้าง ก่อนนะครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าข้างบนเนี่ยถูกรื้อนะครับชั้นข้างบนแต่เมื่อก่อนที่ผมมาเนี่ย นี่นะครับมี น้ำมันนะครับน้ำมันก็ยังอยู่เลยไม่มีใครกินเลยนะครับไม่มีใครมาเลยรู้สึกว่า จะมีก่อไฟใหม่ๆแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับน่าจะเป็นพวก Worawich หรืออะไรพวกนี้แหละแล้วก็กระทะเดิมก็ยังอยู่เลย นี่นะครับไม่มีใครใช้เลย น่าจะเอามาทิ้งแล้วนะครับส่วนน้ำมันเนี่ย วันนี้ก็น่าจะเสร็จผมกับพนมกรอีกแล้วนะครับวันนี้ ก็นี่เลยน้ำมันก็เหลืออย่างเยอะครึ่งขวดนะครับเนี่ย เดี๋ยวให้ดู นี่เลย ครึ่งขวดนะครับสุดยอดเดี๋ยวคืนนี้หรือว่าเย็นนี้เนี่ยพวกผมจะทำอาหารกิน โดยใช้น้ำมันนี่นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้พวกผมก็มาพักกันที่นี่1คืนนะครับ Worawich ไม่มาด้วยวันนี้ก็ คืนนี้จะทำกันยังไงจะนอนยังไงนอนที่เดิมนี่แหละเนาะ
ที่เดิมนี่แหละ
ไม่ต้องสร้างแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เย็นๆนะครับประมาณกี่โมง
เกือบ5 โมงละ 10 นาที
เกือบ 5 โมง 4:50เนาะ ก็นี่เลย ก็มีพวกกองไฟนะครับที่ไม่รู้ใครมาพักน่าจะเป็น Worawich หรือใครเนี่ยแหละแล้วก็มีการตัดไม้ไผ่อะไรพวกนี้ไว้ด้วย
ตัดมาทำไมเนี่ย
ไม่รู้ดิ นี่นะครับนี่เลย ไม่รู้ตัดมาทำอะไรนะครับเอาบากไว้อย่างนี้ ไม่รู้ว่าสุดอะไรของเขา ก็โยนทิ้งไปเลยแล้วกัน ก็โอเควันนี้ พนมกรกับผมเนี่ยก็จะมานอนที่นี่นะครับก็เดี๋ยวดูซิว่าใครจะนอนกันตรงไหนแต่ก็น่าจะที่เดิมๆนี่นะครับน่าจะไม่มีการสร้างที่พักเพิ่มเพราะว่าที่พักเนี่ยพร้อมอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะกาง ผ้าฟลายชีตตรงนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวจะก่อไฟแล้วก็ทำอาหารกินกันเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมืดๆมีกิจกรรมอะไรก็เข้ามาทำกันตอนมืดๆนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยมากัน2คนมืดๆไม่ต้องกลัวนะครับถ้าผมมาคนเดียวเนี่ยโอ้โหน่ากลัวไม่กล้าออกไปไหนแต่ถ้าวันนี้ มากัน2คนก็ไม่กลัวอะไรก็วันนี้ผมเอานี่มาด้วย ไก่นะครับปลุกผมตอนเช้าเลยเดี๋ยวนี้ผมไม่มีนาฬิกาแล้วนะครับก็ให้ไก่นี่แหละปลุก ก็ปลุกเฉพาะช่วงนี้นะครับบางคลิปผมก็ไม่เอาไปแต่ว่ารอบนี้นะครับ มาในคลิปวรวิทย์เลยก็เลยเอามาหน่อยนะครับมาเป็นเพื่อนผมกับพนมกรเพราะมากันแค่2คนนะครับแต่ว่าไม่กลัวอะไรหรอกครับตรงนี้ผมเคยมาคนเดียวละก็ไม่เป็นไร ก็ชิวๆนะครับก็โอเคเดี๋ยวให้พนมกรก่อไฟนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะหุงข้าวกินกันในเย็นนี้เลยแล้วกันโอเคไปก่อไฟกันเลย ก็ตอนนี้นะครับผมกับพนมกรเนี่ยก็ก่อไฟติดแล้วนะครับตอนนี้พนมกรก็กำลังตัดพวกไม้งามมาเสียบดินไว้นะครับเพื่อที่จะหุงข้าวนะครับ เราจะเอาไม้อันนึงเนี่ยไปสวมหม้อหุงข้าวแล้วก็จะเอาใส่ตรงง่ามไว้เพื่อที่จะ ข้าวจะได้ไม่อยู่ข้างล่างกองไฟนะครับจะได้อยู่บนเปลวไฟจะได้ร้อนแล้วก็เดือดไวๆนะครับนี่เป็นห้าง3ชั้นเลยที่พวกผมมาสร้างไว้นะครับ นี่ ซึ่ง ชั้นนี้เนี่ย วรวิทย์กับผมแล้วก็พนมกรมาสร้างไว้นะครับส่วน ชั้น3เนี่ยผมมาสร้างคนเดียวเลยแล้วก็มาคนเดียวด้วยนะครับรอบนั้นแต่ตอนนี้พวกฟากพวกอะไรก็โดนรื้อไปละ ก็น่าจะไม่แข็งแรงแล้วนะครับข้างบนก็เป็นคนที่รื้อก็เป็นน่าจะเป็นวรวิทย์นะครับ นี่เลยน่าจะใช่ฟากนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ2ผืนนี้2แผ่นนี้ โม้ยทุกคนฟังตั้งนานนะครับลืมเอาไก่ขึ้นคอนเลยทีเดียว เดี๋ยวผมต้องเอาไก่ผมเลยขึ้นคอนก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเหนื่อยเกินไปนะครับอยู่ใน ถุงผ้านี้ โอ้ยจะให้ไก่นอนบนนี้เลย ค่ำคืนนี้พรุ่งนี้จะได้ปลุกผมตอนเช้าๆนะครับ อยากตื่นเช้าแต่ว่าดูสิ ไก่จะเรียกผมหรือเปล่านะครับ ตกขึ้นไปเลยโอ้โห โยนปุ๊บตีปีกปั๊บนะครับรู้สึกสดชื่นมาก บอกแล้วว่าไม่อยากอยู่ใน กระเป๋าแล้วอยากออกไปแล้วแบบนี้นะครับนี่เลย นี่ เดี๋ยวจะหุงในนี้ก่อนเนาะถ้ากินไม่หมดค่อยหุงใหม่เนาะถ้ากินหมดค่อยหุงใหม่ถ้ากินไม่หมดก็แค่นี้กันนี่แค่นี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ เบิร์นเดี๋ยวมันจะเต็มเกินไปมันจะไหม้ข้างล่างเอา ไปใส่น้ำแล้วก็ห้อยตรงนี้เลยแล้วกันห้อยเก็บไว้เลยแล้วกัน อ๋อลืมบอกไป นี่อีกต่างหาก นี่ ข้าวปูผมนะครับเนี่ย4 ชิ้นเลย นี่4 ชิ้นคนละ2 ชิ้นอีกพรุ่งนี้เช้าเช้าค่อยกินกับพวก โอวัลตินอะไรพวกนั้นแล้วกันแล้วก็ใครอยากกินข้าวก็กินกินอะไรก็กินเลยพรุ่งนี้เอาให้อิ่มไปเลย นี่ ถ้าข้าวน้อยเกินเนี่ยเดี๋ยวค่อยทำใหม่อีกรอบนะครับแต่นี่ผมว่า2 คนก็กินไม่หมดแล้วแหละ พนมกรเนาะ
มันจะไม่หมดแหละ
ไม่ใช่น้อยนะเนี่ยเวลา นี่สุกมาเนี่ยนี่ น้ำเกือบหมดขวดอะดูหม้อเล็กๆแบบนี้ แต่ว่าจุน้ำได้เป็นลิตรนะครับหม้อนี้ นี่ ยกแบบนี้ นี่ โอ้ตอนนี้ไก่ผมขันละ ขันตอนจะมืด ขันเข้านอน นี่แหละแล้วก็เดี๋ยวค่อยสุมไฟแล้วกันให้มัน เปลวไฟขึ้นมาข้างบนจะได้เดือดไวๆ ป่าบริเวณนี้ก็จะโล่งๆหน่อยนะครับ แต่ตรงทางเดินขึ้นมาเนี่ยมันจะรกๆหน่อยมันมีพวกต้นไม้เล็กๆน้อยๆเยอะมากนะครับเดี๋ยววันนี้ ผมจะพาทุกคน ขึ้นไปดูข้างบนเขานะครับไปดูพระอาทิตย์ตกว่าพระอาทิตย์ ตกยังไงนะครับว่าจะเห็นหรือเปล่า จะรกหรือเปล่านะครับข้างบน นี่เลย ไปไม่ได้ละโคตรรกเลย โหมอง ซ้ายมองขวาไปไม่ได้สักที่ นี่ มีแต่กอไผ่รกๆทั้งนั้น กลัวไอ้เหลือมไอ้หลามนะครับ ส่วนตอนนี้เนี่ยพระอาทิตย์ก็หายฝั่งนู้นแล้ว ข้างบนยอดไม้เนี่ยจะเป็นสีทองแบบนี้นะครับ ส่วนตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ย ก็ ไม่โดนแสงแดดละโดนแค่บนยอดไผ่นี้นะครับ นี่เลยทุกคนจะลองสังเกต นี่ไม่ค่อยมีแสงละแต่ตรงยอดไผ่แถวนั้นนะครับ แสงสีทอง ก็ ประมาณอีก เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับก็พระอาทิตย์ก็จะลับขอบฟ้าละ ก็ที่พักผมสองคนเนี่ย ก็อยู่ในนั้นเลย นี่นะครับ นู่นเปลวไฟอยู่นู่น นี่ถ้ามองจากข้างบนนี้นะครับ ก็จะไม่เห็นที่พักเลย ถ้าไม่มีพวกเปลวไฟพวกนั้นนะครับนี่เลย เปลวไฟกำลังลุกโชนเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห พอเดินมาถึงนี่ก็ พนมกรก็ทำกับข้าวแล้วนะครับซึ่งเป็นการย่างเนื้อนั่นเอง ส่วนเดี๋ยวเมนูของผมเนี่ยน่าจะเป็นการทอดแหนมนะครับ โอ้ข้าวสุกหรือยังพนมกร
น่าจะยังแต่ว่าแป๊บน่าจะสุกแล้วแหละตอนนี้เนี่ยน้ำออกมาแค่นิดเดียวละ
ยังเหรอ โห
ไม่เยอะ
เดี๋ยวนิดเดียวใช่ไหม
ใช่
แป๊บเดียวก็น่าจะสุกเนาะ ตอนนี้ข้าวก็น่าจะสุกแล้วนะครับผมยกออกมา แล้วตอนนี้เดี๋ยวเปิดดูซิว่า ผลงานผมนี่จะเป็นยังไงนะครับวันนี้ มันร้อนมากต้องใช้ช้อนเอานะครับโอ้โหนี่เลย
ขาวสวย
ขาวจั๊วะ นี่สุดยอด หอมกำลังดี ก็ไอ้หม้อนี้มันร้อนไวนะครับผมก็เลยต้อง ต่อด้ามให้มันจับง่ายขึ้นนะครับ ก็นี่เลยจะแข็งแรงหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวลองดู เทลงไปเยอะๆหน่อยนะครับเราจะผัดกันเยอะเลยประมาณ5ห่อนะครับแหนม นี่5ห่อแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยว น้ำมันร้อนก่อนค่อยเอาออกมาใส่นะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่แหนมลงไปแล้วนะครับเอาไอ้ฝาหม้อออกมาก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมัน ร้อนเกินใส่ไม่ได้ นี่เลย น้ำมันร้อนมากนะครับตอนนี้ เข้ากับข้าวมาเลย กับข้าวก็หลายอย่างเลยเนื้อย่าง แหนมทอดแล้วก็ปลากระป๋องด้วยนะครับ กินให้อิ่มน้ำกันไปเลยในคืนนี้ น้ำพริกมาเลย นี่เลยนะครับกับข้าวในวันนี้ ปลากระป๋อง อาหารสำเร็จรูปแล้วก็เนื้อย่างแล้วก็แหนมทอดน้ำมันอาจจะเยอะหน่อยนะครับน้ำมัน รสชาติเปรี้ยวของแหนมนะครับ อ๋อ ก็กับข้าวหมดแล้วนะครับกินอิ่มสุดๆเลย ก็ยังเหลืออีกหลายอย่างเลยบนนี้ก็ข้าวก็หมดเกลี้ยงเลยนี่ไม่เหลือนะครับ เหลือแต่ช้อนเปล่าๆนี่คว่ำให้ดูเลยเพื่อความมั่นใจนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวผมจะส่องข้างรอบๆบริเวณแถวนี้ทุกคนได้ดูเวลากลางคืนบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไง กับข้าวก็เมื่อกี้ผมบอกว่าหมดนะครับแต่ก็หมดจริงๆนี่ก็เหลือเป็นพวกเศษๆแหนมนะครับ ข้าวก็นี่เลย แล้วก็กับข้าวก็ยังเหลืออีกหลายอย่างมีทั้ง มันมีกึ่งปลากระป๋อง ข้าวปุ๊ของผมแล้วก็น้ำยังเหลือใช้อย่างพอเพียงนะครับ พนมกรก็หาวจะนอนอย่างเดียวเลย กินอิ่มแล้วจะนอนอย่างเดียวเลย พนมกรเนี่ยนอนชั้นล่างนะครับ ส่วนนี้ชั้น2ชั้น3ก็โล่งๆแบบนี้เลย ที่พักผมเนี่ยก็ยังโล่งๆยังไม่ปูอะไรเลย วันนี้ผมมีถุงนอน 2-3 ผืนนะครับถุงนอน2ผืนแล้วก็ ผ้าห่มสีชมพูผืนนี้อีก ผืนหนึ่ง ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศบริเวณรอบๆที่พักนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง โห มองไม่เคยเห็นกันเลยทีเดียว จะลองส่องๆให้ดูนะครับ นี่ ก็เหมือนทุกครั้งที่พวกผมมานะครับมันจะมี พวก ต้นไม้สลับกันไปมากับต้นไผ่นะครับ ต้นไม้ก็ไม่ใหญ่มาก นี่แล้วก็นี่ก็เป็นต้นไผ่ ลองเปิดให้สว่างกว่านี้ก่อนนะครับ นี่เลย ต้นไผ่ถ้าลมนิ่งๆเนี่ยจะมีพวกไก่ปงไก่ป่ามานอนนะครับแต่ว่ามันไม่นิ่งเลย บริเวณนี้ ลมแรงมากครับคืนนี้ แล้วก็พระจันทร์อยู่ข้างบนด้วยโอ้โห พระจันทร์ครึ่งดวงนะครับ นั่นเลยเดี๋ยวผมจะปิดไฟแล้วส่องให้ทุกคนดูนะครับว่า จะเห็นชัดหรือเปล่านะครับดวงจันทร์ข้างบน ปิดไฟละแล้วก็ จะลองซูมดูนะครับ ว่าจะเห็นชัดหรือเปล่า โอ้โห เต็มจอแต่ว่า ไม่โฟกัสนะครับ ลองดูดีๆสิ นี่เลยโอ้โหสวยงามมากนะครับ อยู่บนพวก ก้อนมีก้อนเมฆ มันบังด้วยมันก็เลยมัวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีดาวดวงเล็กๆอยู่ใกล้ๆด้วยแต่ว่ากล้องมองไม่เห็นหรอกนะครับ ก่อนกำลังนอนอยู่ตรงนู้นเลย กำลังเล่นมือถืออยู่นะครับก็ผมไม่เอามือถือมานะครับผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพกมือถือเลย มาในป่าเพราะมันไม่มีสัญญาณไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมไปเตรียมที่นอนให้ผมก่อน ส่วนไก่ผมเนี่ยก็อยู่นี่ นอนอย่าง โดดเดี่ยวอยู่ตรงนี้นะครับก็ไม่ห่างจากที่พักเท่าไหร่นะครับนี่ ติดพนมกรนี่เลย ให้พนมกรเป็นเพื่อนแล้วกันนะครับ พรุ่งนี้เนี่ยมันขันเมื่อไหร่เนี่ย ค่อย ตื่นแล้วกันนะครับ โอเค ควันยังเยอะ ก็เมื่อกี้นะครับผมก็ไปหาฟืนใหญ่ๆได้มา2ท่อน ก็เอาให้ พอก่อในคืนนี้เลยนะครับ ก็นี่ท่อนเล็กหน่อยนึงแต่ว่าท่อนนี้เนี่ยท่อนใหญ่เลยท่อนนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับบริเวณที่ผมกับพนมกรมานอนในวันนี้ แล้วก็อยู่ที่ระดับความสูงจากน้ำทะเลเท่าไหร่นะครับ นี่เลย โอ้ยเท่าไหร่เนี่ย 22.6 องศานะครับตอนนี้ ก็ถือว่าเย็นๆอยู่นะครับ 0.7 แล้ว แล้วก็อยู่ที่กี่ร้อยเมตรเนี่ย 950 เมตรนะครับจากความสูงระดับน้ำทะเล 950 เมตร นี่ 960 แล้ว เอาให้แน่ๆคือ960 950 เมตรนะครับ แล้วก็ความชื้นอยู่ที่ 80.4 โอ้โหแล้วก็ ความดันอากาศ อยู่ที่ 90,421 นะครับ คืนนี้นอนสบายชัวร์เลยมีถุงนอนตั้ง2ผืนนะครับถุงนอนผืนหนึ่งปูผืนหนึ่งก็ ห่มส่วนผืนหนึ่งก็เป็นผ้าห่มหนุนหัวเลย พนมกรก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับยังไม่หลับเลยพนมกร ผมเนี่ยก็จะนอนไปพลางๆกัน แต่ถ้าหลับก็เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับแต่ถ้า ตื่นมาก็เดี๋ยวจะได้ให้ดูอุณหภูมิใหม่ว่า กลางคืนเนี่ยเท่าไหร่นะครับเวลาดึกๆหรือว่าใกล้ๆสว่างอะไรพวกนั้น ก็ราตรีสวัสดิ์นะครับเจอกันพรุ่งนี้ เช้าๆหรือว่าสายๆก็ไม่รู้นะครับดูซิว่า ไก่ผมจะเรียกผมกับพนมกรตื่นหรือเปล่านะครับ โอ้โห สมมติพนมกรจะตื่นมานะครับ ผมได้ยินเสียง ตัดไม้ก็เลย ตื่นรวดเลย โอ้ไฟดับหมดเลยใช่ไหมพนมกร
ใช่เหลือแต่ถ่าน
โอ้โห นี่ ใจสว่างๆก็อย่างนี้ ถ่านแดงๆ กี่โมงไม่รู้เลยใช่ไหมตอนนี้กี่โมง
ตีสอง
ที่สองเหรอ
สี่นาที
ที่2 4 นาที
ไฟดับหมดเลย
อีก4 ชั่วโมงนะครับกว่าจะสว่าง6 โมงนู่นแหละสว่าง ตัดไม้ก่อน โอ้โหฟืนท่อนใหญ่ ไหม้หมดละนี่ขาดท่อนครึ่งนี่เลย แต่ว่ามันดับไปนะครับไม่ได้ลุกมาสุมเลย ไฟติดอีกครั้งก็อุ่นแล้วตอนนี้ ลมแรงไม่แรงก็ดูเปลวไฟเอานะครับนี่เลย แต่ว่าตอนนอนได้สักพักเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าจะร้อนนะครับผมเลยถอดเสื้อกันหนาวเลยตอนนี้ก็ อ๋อเดี๋ยวผมให้ดูอุณหภูมิดีกว่าว่าเท่าไหร่ว่าหนาวจริงหรือเปล่าว่าไม่หนาวนะครับ 20.5 20.5 องศา ติดแรงมากแล้วนะครับพนมกรก็เตรียมตัวเข้านอนอีกแล้วแล้วก็ส่วนผมก็ จะเข้านอนอีกเหมือนกัน เพราะตอนนี้เนี่ยโอ้โหไฟติดแรงลมก็พัดแรงด้วย อีก 3-4 ชั่วโมงนู่นนะครับกว่าจะสว่างเนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มสว่างแล้วนะครับ กายผมขัน เรียกให้พวกผมสองคนตื่นละ แต่ตอนเช้าเนี่ยดูอุณหภูมิก่อนนะครับดูซิว่าตอนนี้เท่าไหร่ ดูซิว่า เช้านี้เท่าไหร่ไก่ก็ขันแล้วขันอีกเลย20 องศานะครับ นี่20 องศา ก็ถือว่าอุณหภูมินะครับก็ไม่หนาวไม่ร้อนเท่าไหร่ ก็ต่ำกว่าอุณหภูมิห้องปกตินะครับ5 องศาแค่นั้นเอง ก็รู้สึกว่าจะหนาวๆหน่อยเหมือนกันนะครับก็เลยเมื่อกี้ก็ตื่นมาสวมเสื้อกันหนาวละ ตอนนี้บริเวณรอบๆเนี่ยก็ เริ่มสว่างแล้วนะครับ นี่เลย ไก่ผมก็อยู่ตรงนู้น นู่นอยู่บนคอนู่นเลย กำลังขันนู่น ส่วนพนมกรก็นี่เลย ยังไม่ตื่น แต่ก็น่าจะรู้สึกตัวแล้วนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยข้างบนเริ่มสว่างแล้ว อาหารเช้าก็ ไม่น่าจะมีอะไรนะครับก็ส่วนมากก็เป็นพวกบะหมี่กึ่งแค่นี้เลย แล้วก็ผมก็ย่างข้าวปุ๊ของผมเนี่ย2ชิ้นไว้แล้วด้วยนะครับเดี๋ยวถ้ากินไม่อิ่มก็ต่อด้วยข้าวปุ๊แล้วกัน บะหมี่กึ่งของผม2คนก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้เวลาทำไปประมาณ 4-5 นาทีก็ได้แล้ว โอ้พนมกรก็ตื่นแล้วนะครับได้กลิ่นหอมอบอวนของบะหมี่กึ่งนี่โอ้โหตื่นขึ้นมาทันทีเลย คนละถ้วยนะครับซึ่งรสจัดจ้านมากสีแดงเลยนะครับผม ผมกับพนมกรก็จะต่อด้วยข้าวปุกของผมเลย กินเช้าๆกับ โอวัลติน ตีนก็ร้อนอีก พนมกรเป็นทหารได้กี่เดือนแล้วเนี่ย ตั้งแต่เดือนอะไรเดือน5เนาะ
เดือนห้าประมาณ7 เดือน
6 7 8 9 10 11 12โอ้7 เดือน อยู่อะไรนะเขาเรียกอยู่อะไรนะ
อยู่กอง
อยู่กองร้อยกองบิน
กองวิทย์กองช่าง
กองวิทย์กองช่าง วิทย์กองช่างทำอะไรอ่ะ
ส่งเอกสารแล้วพวกนี้แหละแต่ว่ากอง
อ๋อวิ่งเอกสารอย่างเดียว
ใช่แต่กองซ่อมนี่ไม่รู้ว่าทำอะไรนะ
ได้กดใบไม้ไหม
ได้อยู่
<laughs> ใบไม้ตัดหญ้านะ
ใช่
<laughs> เป็นทุกอย่างใช่ไหม โอ้ย อิ่มสุดๆนะครับเช้านี้กินอาหารหลายอย่างเลย แล้วก็ตอนนี้แสงแดดก็ออกสูงแล้วด้วยเดี๋ยวพนมกรกับผมเนี่ยจะเก็บข้าวของแล้วก็เดินทางออกจากที่พักตรงนี้กันนะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวพวกผมจะมากันใหม่เพราะว่ารอบนี้ Worawich ไม่ได้มานะครับ Worawich บอกให้ผมกับพนมกรมาอย่างเดียว Worawich ติดภารกิจนะครับวันนี้ ทำการดับไฟแต่ว่าพอดีน้ำเอามา น้ำใช้หมดเลยนะครับไม่เหลือสักขวดเลย ก็เลยต้องเอาเกลี่ยๆให้มันไม่ต้องลามก็พอนะครับ ส่วนฟืนท่อนใหญ่เนี่ยก็ไว้อย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวมันก็ดับเองแล้วก็รอบหน้ามาจะได้ใช้นะครับ เอาไว้ข้างๆหน่อยก็ได้พนมกร จะได้ไม่ต้องลามไอ้พวกถ่านนี้ ตัวเนี้ย ไว้งี้แหละ โอเคก็คลิปนี้นะครับก็ง่ายๆแบบนี้เลยมาพักตรงที่เก่านี้นะครับผมก็นอนที่เดิมของ Worawich แล้วก็พนมกรก็นอน ที่เดิมที่พวกผมสร้างไว้เมื่อก่อน ก็ตอนนี้ห้างนี่น่าจะไม่ค่อยแข็งแรงแล้วนะครับชั้น2ชั้น3แต่ชั้น1เนี่ยนอนได้อยู่ ก็กับข้าวก็เหลือเยอะนะครับพวกผมก็เอากลับบ้านไปเดี๋ยวรอบหน้าเขาเอาไปกินในป่าต่อนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมและก็พนมกรนะครับขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยนะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ พูดติดๆขัดๆเลยช่วงนี้ ไม่รู้เป็นอะไร สงสัยใกล้ปีใหม่แล้วอยากไปหาสาวแล้วนะครับ <laughs>
ไปคุยกับสาวติดขัดๆนี่
โอเค บ๊ายบายครับคุยสาวติดๆขัดๆนี่แย่ละสาวไม่ชอบ อ๋อลืมบอกทุกคนนะครับก็น้ำมันก็ทิ้งไว้ตรงที่เดิมเลยเดี๋ยวรอบหน้ามาจะได้กินนะครับน้ำมันของน่าจะเป็น Worawich แล้วก็พวกหมูอ้วนยาย่าอะไรพวกนั้น รกสุดๆ